สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับจากผมนะครับพี่กุ๊กเรือใบนะครับวันนี้ก็ไปตกปลาชะโดนะครับโควิดแบบนี้นะครับก็ไม่ได้ชาวเรือนะครับก็ใช้อาศัยคายั k คู่ใจเนี่ยครับมาเดียวๆนะครับแล้วก็มีน้องๆตามมาแต่ว่าต่างคนต่างมานะครับก็เลี่ยงๆการแพร่กระจายของเชื้อนะครับ หมายวันนี้จะเป็นหมายน่าจะอยู่ในเขตกระแสสินนะครับยังไม่ถึงละโนดนะครับก็ฝากนาะนะติดตามผลงานด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวไปจัดเรือเตรียมเรือกันนะครับ มีทั้งปลาช่อนปลาชะโดนะครับเราก็ใช้สายป๊อปนะครับเพราะว่ามันจะเรียกปลาได้ดีนะครับนี่ครับ

有点。 ย้นแสงเลยหน่อยนี่จะดูครับโอ้ยใสายงามเลยครับโอ้โหดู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 นะฮะกัดสายป๊อปนะครับเหยื่อตัวนี้นะครับเป็นเหยื่อสายนะครับแอคชั่นก็คือเรากอบบอๆมันจะสายมาแล้วก็มีเสียงนะครับมีเสียงป๊อปน้ำครับ โอเคคั <Okay. S 2> นเป็นฮอลิเดย์นะครับ never looking back i'ma keep myself on track keep my head up staying strong always moving on feel i don't belong time my thoughts to move along push myself to be the best Try with no regrets live with every breath see my message i was spreadin' and i had so many dreams Then you hit your dreams i like ain't really wanna stop these i always do it on my own, so i gotta get through it and only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the noise. I just wanna keep moving. Yeah, I put out all the stress. It's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being chased again. Yeah, I'm sick of being screwed. Feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in. Let me in, yeah. เป็นคันฮอลิเดย์ครับ ตัวแล้วครับโดต้สวยเลยนี่กับสายป๊อปเหมือนเดิมนะครับตัวนี้จะสายนะครับแต่ว่ามันจะพิเศษหน่อยก็คือจะมีเสียงป๊อปนะครับก็เฉยๆครับโอ้โหหานจริงตัวนี้โอ้นี่เลยคันฮอลิเดย์นะครับกับสายมาเซียแบ็กกิตนะครับวันนี้พาใส่พี2สองมานะครับก็ไม่เป็นไรครับสบายๆนะครับกับชดโตกไซนี้เลย โอเคติดตามกันต่อนะครับอย่าไปถ่ายรูปก่อน

ตัวนี้ใหญ่อีกแล้วครับดูดูดูดดนี่กัดสายป๊อปนะครับลาชะโดนะครับดูตัวเบลเลอร์เลยเนี่ยกิปเปอร์มาตาดนะครับมันหมุนได้นะครับเนี่ยไว้สำหรับพวกปลาชะโดปลาดุร้ายนะครับเนี่ยโอ้ ฝากคลิปด้วย

มาอีกตัวครับนี่กัดเจ้าสายป๊อปนะครับสีไลชโดโอ้ตัวนี้ก็สวยนะครับวันนี้เจอแต่ต,ตัวใหญ่ๆเนะีโอ้คิปเปอร์เนี่ยครับสำคัญมากนะครับกับปลาชดโดตัวนี้มันหมุนได้นะครับแล้วก็ช่างได้ด้วยนะครับส่วนคันนะครับคันฮอลิเดย์ นะครับ CEO Holiday นะครับตัวนี้ใช้ได้เลยทั้งช่อนทั้งเชโดนะครับเอาอยู่แน่นอนนะครับใส่สวยหมายมันเป็นสลายแน่นๆเลยนะครับแล้วมันอยู่ตามหลุมนะครับช่องว่างของสลายนะครับที่ตีๆอยู่นะครับก็จะเป็นสายป๊อปนะครับ สาป๊อป4.5ตัวนี้ครับเออตัวเนี้แอคชั่นมันสายแล้วก็มีเสียงแต่ว่าหมายแบบเนี้ยจะเหมาะมากเพราะว่าเราใช้การกอร่อที่ไม่เร็วมากนะครับทำให้ช่องเล็กๆเนี่ยปลาชะโดมันจะมีช่องกัดนะครับก็วันนี้กัดไปหลายตัวเลย Be poppin', and hit your ass, dropping all your shit Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this Cross my shit, you'll be knocked unconscious bitch That's the consequence, I got this I will not quit, man I'm on it, honest I gonna launch quick, then I'm gone It's just a matter of time, before I'm over the mind. And living under my crime with my 9 to 5, I'm rocking they watchin', it. cause so it's choppin', droppin' dropping. these I'm forgotten It's time to live my life, it's time to live, not die Wish I could slow down time ตัวนึงครับกับสายป๊อปนะครับ Logic, make them nauseous Honest get I stop this? Never cautious Drop it, I'm the hottest Knock darkness the fucking king of darkness โอ้ยกิปเปอรป์โอ้ยเ,เ,ย,เ,เย,ย่อหลุดพอดีเอากิปเปอร์นี่ย่าหลุดจากปากปลาพอดีนะครับตัวนี้มันตัวนี้มันก้าวแล้วมากี่โดไซส์กำลังดีครับ

Said I never get up. Take it till I make it. Motherfucker, take it, take it back from these haters. Playing tracks for the traitors. Got the passion in depth when it happens. Factions take actions, drafting their captains. It's happening. I'm raising my status, facing the madness. I'm outdated traction. Avoid the distractions. I'm tapping off actions. I'm reactions. Adapting and acting, commanding the masses, I'm practicing <laughs> Say yeah. some Let's go. Yeah, I don't know where she came from, but god damn I wanna say some. She a dime, wanna make her mine. Heard through the grapevine, she a great time. Yeah, it should be a goddamn crime. Mike do I gotta lock her up and throw away the key. อม่หนึ่งตัวตัวนี้กัดสวยด้วยนะครับกัดสามทีนะครับนี่คคนฮอลลีเดย์เลยครับแล้วก็สายมาเซียแบ็กกิตนะครับทีสอง On a show, she's <laughs> acting <laughs> like a pro. Oh, <laughs> baby, let's <laughs> go. She doesn't take it slow. She's <coughs> putting on a show, she's acting <laughs> like a pro. Oh, <laughs> baby, let's <laughs> go.

โอ้ oh, ตีกันนานเลยครับตัวนี้ oh. เป็นเจโดนะครับ oh. oh. ตัวนี้นะครับตีย้ำกันนานมากมนันวนเหออยื่อยไม่กัดน,นะครับกัดไปทีนึงไม่โดนแล้วไปตีย้ำอยู่นอนเหนื่อยเลย นี่เลยครับวันนี้เยื่อเป็นสายป๊อปนะครับในแบรนด์พี่กุ๊กนะครับส่วนคันนะครับที่ใช้วันนี้เป็นคัน CEO Holiday ครับส่วนสายใช้ใช้มาเซียแบ็กกิตนะครับตัวน,นี้ PE 2อันที่จริงต้องใส่ PE 3แต่ PE 2ก็เอาอยู่นะครับโอเค รูปเสร็จจากตัวนี้นะครับก็คงต้องกลับนะครับเพราะว่าตอนนี้เ,เวลาก็ไล่เข้ามาทุกทีนะครับต้องเผื่อไทยเรือเข้าฝั่งด้วยนะครับเพราะว่าฝั่งเห็นใกล้ๆไกล,กลเหมือนกันนะก็ใช้แรงมาทั้งวันแล้วนะครับก็โอเคฝากติดตามคลิปด้วยนะครับช่อง YouTube นะครับพ่กุ๊กเ s นะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากเลยครับวันนี้